สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา อ่ารู้จักกับภารกิจ Acid Lab นะครับผม นี่คือขั้นตอนการเรียกนะครับ พอเราเรียกมาปุ๊บมันก็จะ spawn อยู่ใกล้ๆเราเหมือนกับพวกเทเลไบต์อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นธุรกิจที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ในช่วงเริ่มธุรกิจนะครับ เพราะว่าใช้เงิน อ่าผมใช้คำว่าไม่ถึงล้านแล้วกันครับ เป็นธุรกิจที่ใช้เงินค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะธุรกิจส่วนใหญ่มันจะทะลุล้านนะครับผม อันนี้เราไม่นับแจกฟรีนะครับ นับแบบเฮ้ยเป็นธุรกิจว่ามันใช้เงินประมาณไหนนะครับ คันนี้มันแพงตรงที่ตอนเริ่มภารกิจครับ ที่มันให้ซื้อรถนะครับ อ่าพอเราเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ ผมจะแนะนำนะครับ นี่ครับคือคนนี้คือคนปรุงยาหรือว่าคนที่ทำงานให้กับเรานะครับ เราสามารถซื้อ supply นะครับ หรือว่าสามารถเลือกไปขโมย supply ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีเงินไหม เรามีเงินก็ซื้อไปนะครับ แต่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็ไปขโมย supply เอานะครับ ไม่ค่อยต่างกับ ภารกิจของ เอ็ม ซี ตอนขโมย supply นะครับ หรือว่าตอน ส่งกล่องของ ซี โอ สักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยต่างนะ ต่างแค่สิ่งของที่ไปเอาครับ ตรงนี้นะครับคือของที่ อ่าเป็นการเร่งปฏิกิริยานะครับ หรือว่าแบบมาทำให้ได้ของแบบว่าเร็วขึ้นนะครับ เวลาเราอยากได้ของเร็วขึ้น แต่ผมแนะนำว่าควรมาแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ วันละครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่หนึ่งวันในเกมนะครับ เป็นหนึ่งวันในชีวิตจริงของเรานะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าเกมผมแนะนำว่าควรจะมาบูตไว้นะครับ อันนี้ผมจะกดซื้อ supply ไปเลยนะ รอสักพักหนึ่งเหมือนกับธุรกิจ เอ็ม ซี อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมานะ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะไปส่งให้ดูนะครับ ตัวนี้คือตรงจุดที่จะไป อ่า เป็นจุดขายนะครับ ต้องมันวางไว้เยอะอย่างนี้ สามารถขายได้นะครับ ต้องเปิด เอ็ม ซี หรือ ซี โอ นะครับ เพื่อจะได้ขายของเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมไปขายให้ดูนะครับ อันนี้ผมเกือบเต็มหลอดนะ ถ้าเต็มหลอดมันจะประมาณ สามแสนสาม นะครับ มันก็จะสุ่มภารกิจมานะครับ ทุกคนไม่ทุกคนนะครับ ที่จะได้ภารกิจแบบผมนะครับ แต่นี้ผมจะลอง ให้ดูสักอย่างหนึ่งนะ
Okay, so
ครับ
this buyer wants us to make the drop at the top of a parking garage.
อ่า อ่า ถ้าขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้คือก็ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ แต่อันนี้ไกลหน่อยนะ อันนี้ผมอยู่เมืองบนสุดเลยนะ ก็จะให้ไปส่งในเมืองนะครับ ผมก็จะให้ดู ถ้าใครได้แบบผมก็ดูแบบผมได้เลยนะครับ อ่ะ ถ้าเราได้แบบนี้นะครับ คือการ อ่า มันล่อซื้อนะครับ ดูเห็นไหมครับ ผมจะวนให้ดูนะ นี่คือการล่อซื้อนะครับ อ่า ถ้ามันอยู่อย่างนี้นะ รถมันจะแปลกตาไปครับ มันจะแบบ เฮ้ย เป็นรถลงที่แบบไม่เคยวางอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้ดูเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปืนก่อน เพื่อป้องกันนะครับ แบบจะจะเปิดมันก่อนเลย อันนี้ผมให้ดูนะครับว่ามัน มันล่อนะครับ ดูครับ รถมันจอดแปลกๆ แล้วแถมมีคนอยู่ในรถด้วยนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำว่าให้หนีเลยนะครับ หรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้ให้ดาวแบบให้จัดการพวกมันนะครับ อย่างเงี้ยนี่เปิดมันก่อนเลยนะครับ แล้วก็หนีครับ ภารกิจนี้ไม่สามารถโทรหาเลเตอร์ลบดาวได้นะครับ เดี๋ยวผมลองโทรให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมลองโทรให้ดูเลย อ่า เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะขึ้นว่า unavailable นะครับ
I'm guessing you don't want a
คือไม่ให้นะครับ ดู ครับ
How can I help?
ไม่ให้นะครับ เราต้องหนีด้วยตัวเอง
Okay, keep in touch.
อ่า เราหนีด้วยตัวเองไปเลย อันนี้คือสถานที่ที่ผมแนะนำก็คือเราถ้าผมอยู่ใกล้ๆผมก็จะมาตรงท่อตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ดูในแมปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย เราเข้าไปแอบก่อนนะครับ พอดาวหายปุ๊บเราค่อยออกมานะครับ ไม่นานครับ ต่อให้ติดกี่ดาวก็หายนะครับ ตรงนี้ พอเราหายเสร็จเนี่ยเราก็ไปส่งตามจุดครับ มันก็จะขึ้นจุดเหลืองอันใหม่นะครับ มันจะส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ที่เดิมนะครับ มันจะเป็นจุดใหม่นะครับ เราก็ไปส่งตามนั้นนะครับ อ่า พอมาอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าใครได้แบบผมทำแบบผมเลยนะครับ มันก็จะมีรถขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าใช่นะครับ ดูครับ มันก็จะเปิดหลังรถมาให้เราแบบนี้นะครับ แล้วก็แค่เอารถเข้าไปใส่ครับ อ่า พอใส่ปุ๊บ มันก็จะให้เราออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แค่ อ่า อันนี้ผมเรียกรถส่วนตัวมานะครับ เพื่อออกจากตรงนี้นะครับ พอเราออกมาปุ๊บภารกิจมันก็จะผ่านนะครับ อ่า สมมติว่าเราขายเสร็จแล้วเงินก็จะเข้าแบบนี้นะครับ อันนี้แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเรียกอีกทีนะครับ แบบมันจะมีเวลาห่างกันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเรียกได้แล้วนะครับ ผมก็จะเรียกให้มันกลับมาที่นี่นะครับ ไม่งั้นเราต้องขี่ไปยันข้างบนเลยนะครับ ตัวที่เราเรียกตอนแรก เราก็เรียกมาปุ๊บให้มันอยู่ใกล้ๆ จริงๆไม่ต้องเรียกก็ได้นะครับ เพราะว่าเราลงไปข้างล่างก็จะจริงๆก็จะเจอแล้วนะครับ เพราะว่าอ่า ที่จอดของรถคันนั้นนะมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ใต้สะพานนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นเนี่ยครับ เป็นบ้านสีขาวๆนะครับ มีอะไรเกาะด้วยอะไรอย่างเงี้ยสีดำๆนะฮะ มาพอเรามาปุ๊บ อันนี้ผมเรียกให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อน อ่า แล้วก็เข้าไปดูพาผมพาไปดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรถคันแรกที่เราไปเอามาจากภารกิจนะครับที่ยังอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จะพาไป เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นะครับว่าตรงไหนบ้าง อันนี้ภารกิจเสร็จแล้วมันก็จะโทรมาปกตินะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เอาไว้ตกแต่งรถนะครับ ตอนที่เรายังถ้าคุณยังไม่ตกแต่งตรงนี้สามารถตกแต่งรถของคุณได้นะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถ อ่าคันของ Acid Lab นะครับ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ครับ background ก็จะสวยมากนะครับ ผมแนะนำให้ลองมาดูนะ ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้น้ำก็กินได้จริงๆนะครับ กินน้ำเพิ่มเลือดนะครับ สามารถเสียเงินบาทหนึ่งเพื่อเพิ่มเลือดได้นะครับ ตรงนี้ผมก็พามาทัวร์นะครับ สามารถอ่านั่งได้จริงนะครับ ตรงนี้นั่งได้จริงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ลำโพง ในห้องน้ำทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็จะพามาทัวร์รอบๆ อ่านี่ผมขี่เดินออกมา ผมก็จะพาไปตรงที่ อันนี้คือที่ทำปืนนะครับ คือสามารถแต่งได้จริงๆนะครับ เป็นสาวสามารถอัปเกรดปืนเป็น Mark ทู เหมือนของผมได้นะครับ และสามารถเก็บได้นะครับ อันนี้ผมไปลองซื้อให้ดูครับ ซื้อได้จริงครับ อันนี้กระสุนระเบิดนะ ก็สามารถซื้อได้จริงๆนะครับ อ่า ที่นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะออกจากที่นี่เลยนะ เราไม่ต้องเสียเงินอัปเกรดที่นี่ด้วยนะครับ แค่ทำภารกิจของเขาเท่านั้นนะครับ มือใหม่ผมแนะนำทำนะครับ เพราะว่าได้เงินค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ supply เต็มค่อนข้างไวนะครับ ถ้าคุณแบบกดเพิ่มให้มันคูณไว้นะครับ มันจะมีเพิ่มให้เราเพิ่มเองอย่างฝั่งซ้ายนี่ที่ผมทำให้ดูต้นคลิปนะครับ อ่า ตอนนี้อันนี้เราซื้อ supply ไปแล้วเรารอมาส่งนะครับ อันนี้เราสามารถมาขโมยได้นะ ถ้าเราไม่อยาก อ่า อ่านี่ supply มาพอดีเลย เห็นไหมผมไม่ต้องไปขโมยละ supply ที่ผมซื้อไว้หกหมื่นมาแล้วนะครับ ในของที่เราส่งไปแล้วก็หายไปแล้วนะครับ ผมก็จะออกที่นี่นะ ก็เป็นภารกิจที่ผมแนะนำมากครับ ในณปัจจุบันนะ ผมให้เป็นดีมากเลยครับภารกิจนี้ แล้วง่ายครับ แล้วก็สามารถเล่นโซโล่ได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครนะครับ ผมแนะนำว่าควรทำนะครับ โอเคครับ รถคันนี้ก็สามารถขี่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็กันระเบิดเยอะกว่าเทเลไบค์ด้วยนะครับ รถที่อ่าเทเลไบค์ก็คือรถที่จอด Mark ทู นั่นแหละครับ สามารถขี่ได้จริงนะ โอเค ไว้เจอโอกาสหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ สวัสดีครับ